ตรงนี้คือที่ท่านบอก
ก็ท่านครับเรียกเป็นสนามเดียวที่มีสัญลักษณ์อุณาโลมซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์พระมหากษัตริย์ครับ
สนามเดียวในประเทศไทยเลยครับ
สนามเดียวครับผมว่าอาจจะสนามเดียวในโลกด้วย
เอาละทีนี้ผมมาถึงคำถามสำคัญเลยก็แล้วกันหลายคนอยากเห็นฟุตบอลไทยกลับมาแข่งขันที่สนามศุภชลาศัยอีกครั้งมันติดขัดอะไรครับท่านมันมาไม่ได้เขาไม่มาเองหรือยังไงครับท่านครับ
ครับ เอ่อ
ซีเกมปีหน้าไทยเป็นเจ้าภาพสนามศุภชลาศัยก็ฟุตบอลพร้อม สนามศุภชลาศัยในอนาคตหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรครับ The Stadium กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ Bubble Way ครับอยากไปไหนก็ไปเราไปทุกที่ที่มีเรื่องของวงการกีฬาและเรื่องของฟุตบอลไทยนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่สนามศุภชลาศัยเหมือนเดิมเพราะว่าเรามีเรื่องราวที่ต้องคุยกันอย่างต่อเนื่องกับท่านอธิบดีกรมพละศึกษานะครับท่านนิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ครับ
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านครับโอ้โหขอบคุณมากอยู่กันสอง
ครับผม
อี พี แล้ว
ครับผมยินดีครับ
ตอนนี้ เราเข้ามาภายในละตรงนี้คือที่ท่านบอก
ก็ท่านครับเรียกเป็นสนามเดียวที่มีสัญลักษณ์อุณาโลมซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์พระมหากษัตริย์นะครับ
สนามเดียวในประเทศไทยเลยครับ
สนามเดียวครับผมว่าอาจจะสนามเดียวในโลกด้วยเพราะว่าอย่างที่นั่งเนี่ยที่นั่งประธานก็จะมีสองชั้นชั้นบนเนี่ยเป็นที่นั่งขององค์พระมหากษัตริย์หรือเชื้อพระวงศ์เท่านั้น
อ่า ครับ
ผู้แทนพระองค์ถึงจะขึ้นไปได้ตัวสหพันธ์อะไรใครมาก็ต้องนั่งนั่งนั่ง
ครับ ครับเชิญท่านตรงนี้ตรงนี้นี่ผ่านการบำรุงรักษามาก็เยอะแล้วนะ
ครับเชิญครับ ก็ดูแลกันมาต่อเนื่อง
อ่าโอ้โหนี่คือพื้นที่ทั้งหมดเมื่อก่อนจุได้สองหมื่นสามหมื่น
ตอนสร้างใหม่ๆ สี่หมื่น กว่าตอนที่สร้างเนี่ยไม่มีเก้าอี้ก็จะเป็นนั่งกันปูนหลังจากที่สนามเนี่ยสร้างตั้งแต่ปี สองสี่แปดศูนย์ เพราะฉะนั้น
อืม
พออายุมากขึ้นเราก็คำนึงถึงความมั่นคงก็จะมีการเชิญทางกรมโยธาธิการกับทางบริษัทเนี่ยมาสำรวจโดยการเจาะในชั้นของเหล็กแล้วก็ปูน
อืม ครับ อืม
นะครับว่ามีความมั่นคงแข็งแรง
ครับ
ตามหลักของสถาปนิกแค่ไหนอย่างไรก็ได้รับการยืนยันนะครับว่าแข็งแรงแต่เพื่อลดความเสี่ยงมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนนั้นคุณกิติรัตน์
อืม อืม
ณ ระนองเป็นอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์ท่านก็สนับสนุนงบประมาณมาให้ทางสนามศุภชลาศัยกับสนามราชมังคลา
ตลาดหุ้น อืม ครับ
ติดเก้าอี้ของเราได้มา
อ๋อ
ยี่สิบเก้า ล้านปัจจุบันเนี่ยเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เศษ
เกือบ สองหมื่นคน
เกือบสองหมื่น คน
ในส่วนของที่นั่งนี่มันก็จะมีปรับปรุงบ้างตามกาลเวลาเนาะ
ใช่ครับ
ก็เห็นปรับปรุงอยู่บ่อยบ้าง
ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วฮะที่ติด
ครับ เอาละทีนี้ผมมาถึงคำถามสำคัญเลยก็แล้วกันหลายคนอยากเห็นฟุตบอลไทยกลับมาแข่งขันที่สนามศุภชลาศัยอีกครั้งมันติดขัดอะไรครับท่านมันมาไม่ได้เขาไม่มาเองหรือยังไงครับท่านครับ
ครับ เออผมก็มีคำถามนี้เหมือนกันผมก็เคยสอบถามไปทางสมาคมทางลูกน้องก็ให้คำตอบว่าหนึ่งกำลังไฟไม่ถึง
ไม่ถึงสเปคของของ
ไม่ถึงสเปค หนึ่งพันสองร้อย ลัก หนึ่งพันห้าร้อย ลักไม่ถึงแล้วก็ห้องพักอะไรต่างๆก็ยังมีประเด็นอยู่ซึ่งผมก็บอกว่าจริงๆตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นเลยนะไม่ว่าสนามศุภชลาศัยจะอยู่ในการดูแลของใครแต่สนามแห่งนี้คือสมบัติของชาติในเมื่อทุกวันนี้ยังอยู่ในการดูแลของกรมรักษากรมรักษาต้องดูแลผมก็เลยให้ตั้งงบประมาณอันดับหนึ่งก็คือเปลี่ยนแปลงลูกยางผมมาก็ประมาณสักเกือบยี่สิบกว่าปีด้านหมดละ
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้งบประมาณมา สามสิบเอ็ด ล้าน แต่ตอนที่เราตั้งเนี่ยก็ยังเป็น Type B ซึ่งเป็นมาตรฐานแข่งขันระดับในประเทศอะไรทั่วไป โชคดีของผมทางสมาคมกรีฑาสมัครเล่นแห่งประเทศไทยเนี่ยไปรับงานจากสหพันธ์กรีฑาแห่งเอเชียตอนนั้นพี่ใหญ่ก็พาประธานสหพันธ์กรีฑาเอเชียมาพบผมบอกว่าจะขอใช้สนามศุภแต่ว่าต้องปรับจาก
ครับ
Type B ขึ้นเป็นเป็น Class ทู ขบวนการในการก่อสร้างตลอดเนี่ยทางสหพันธ์กรีฑาเอเชียส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคมาควบคุมกำกับดูแล เพื่อรับรองมาตรฐานว่าสนามนี้ก็คือ Class ทู เป็นสนามแห่งที่สองต่อจากที่สมาคมเขาทำแต่ว่าใช้สำหรับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย แล้วก็ประการที่สองก็คือเรื่องของไฟฟ้า
อืม
ณวันนี้พร้อมกันกับทำลู่เราก็ขอไฟมาเพิ่ม เพื่อให้สามารถได้มาตรฐานของการแข่งขัน
อ่า
ณวันนี้สนามเรื่องของลู่เรื่องของไฟไม่มีปัญหาแล้ว
ครับ ไฟกี่ลักครับท่านครับ
พันแปดร้อย ลักได้ไม่มีปัญหา ก็มีสามระดับก็คือระดับซ้อมดูแลทั่วไปเขาจะเปิดแค่หกร้อยลัก
พันแปดร้อยลัก
แล้วก็ขึ้นมาเป็น
ครับ
พันสองร้อย ระดับกลางแล้วก็ขึ้น
อืม
พันห้าร้อย พันแปดร้อย ได้ก็ไม่มีปัญหา
อ่า
อย่างที่ผมบอกไม่ว่าใครจะดูแลสนามนี้คือสนามกีฬาของประชาชนคนไทยทุกคนเป็นสนามกีฬาแห่งชาติต้องอนุรักษ์ไว้
อ่า ครับ อ่า ผมขออนุญาตท่านพาไปสัมผัสเลยได้ไหมอ่า
ได้เลยครับเชิญครับ
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างครับ ท่านหกสิบยังแข็งแรงขึ้นลงสบายเลยเลยนะ
นะก็พยายามออกกำลังกายไว้
ผมจะห้าสิบเดินไม่ค่อยลำบาก เดินลำบากเนี่ยอ่ะเราลงมาอยู่บริเวณข้างล่างแล้ว ในส่วนของพื้นหญ้ามันเป็นยังไงครับท่าน ผมลงมาเดินเหยียบดิผมว่ามันก็ไม่ได้แข็งนะ มันก็นุ่มปกตินะ
พื้นเนี่ยเราจะมีการ calling แล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยเป็นระยะ
นี่ไงท่อท่อนี้เลยใช่ไหม
อ่าใช่นะใช่ใช่นะครับแล้วก็เราจะมีการเว้นระยะการใช้ทัวร์นาเมนต์ของกรมรักษาเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยเรามีทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลนักเรียนเนี่ยห้าร้อยกว่าทีมนั้นทีมจำนวนเยอะเตะที่นี่อย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องกระจายไปหมดเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยก็จะใช้เป็นสนามเปิด
ครับอ่า ครับ อืม
แล้วก็สนามรอบตัดเชือกรอบชิงอย่างฟุตบอลสิบแปดปีก่อนเนี่ยยอดไลค์ยอดแชร์ก็ตลอดทัวร์นาเมนต์ก็สองล้านกว่า
อืมเขาบอกคนดูเยอะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็จะ scout ต่อเพราะปัจจุบันเนี่ยจากทัวร์นาเมนต์ต่างๆเหล่านี้ปีนี้เป็นปีแรกที่กรมพิจารณาส่งนักฟุตบอลนักเรียนไทยไปแข่งขันฟุตบอลนักเรียนโลกก็มีมาจากสามสิบสามประเทศสายเรามีห้าทีมเบาๆทั้งนั้นเลยเริ่มจากกาตาร์อังกฤษชิลีตุรกี
เตะที่ไหนครับท่าน
ที่จีนของเราเนี่ยเข้าเป็นครั้งแรกเสร็จจากนี้เราก็จะได้มาส่งต่อให้กับทางสมาคมฟุตบอลไปพัฒนาต่อ
ใครเป็นโค้ชท่าน
เพราะบิชาพัฒน์และก็ทีมงาน
อ๋ออาจารย์พิชาพัฒน์
ขณะนี้จริงๆถ้าบอกว่าทัวร์นาเมนต์ทีมชาติไทยสนามหญ้าปกติผมว่ารับได้ไม่มีปัญหา
ครับ
ไฟพร้อมห้องเรามีสี่ห้องเราปรับปรุงอีกนิดหน่อยเราพร้อมปรับปรุงได้ปีหกเจ็ดเนี่ยเราได้งบเราก็จะปรับปรุงในเรื่องของหลังคา
ครับ
หลังคาอัฒจันทร์เนี่ยเราจะเคลือบแล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของ รางระบายน้ำทำช่องทางระบายส่วน scoreboard ก็จะอยู่เรื่องของการเตรียมปรับปรุงรอบนี้เหมือนกันเมื่อลู่พร้อมสนามหญ้าพร้อมไฟพร้อมเรื่องของหลังคามีพร้อม
อ่าสกอร์บอร์ด
scoreboard พร้อมก็เหลืออีกเล็กๆน้อยๆเรื่องของห้องพักตามมาตรฐานเหมือนอาคารนี้โบสถ์สมาคมวอลเลย์บอลมาขอใช้ทุกวันนี้มาร่วมกับกรมจัดวอลเลย์บอลลีกเนี่ยมาใช้ทุกปีสมาคมแบดมินตันจัด World Series ล่าสุดเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ World Series สามร้อยชิงถ้วยพระองค์หญิงสิริวัณวลีเพราะเมื่อปีก่อนที่ทางจีนมีปัญหาโควิด World Series Final ก็
ก็มาจัดที่นี่
มาใช้ของเราบาสเกตบอลปีที่แล้วใช้ในเรื่องของ Women ชิงแชมป์เอเชียอาเซียนหรือเอเชียก็ก็มาใช้เดี๋ยวปลายปีนี้นิมิบุตรก็จะใช้เป็นสนามแข่งขันแบดมินตันเอเชียนอินดอร์เกมแต่ก่อนหน้านั้นบาสเกตบอลก็มาของฟีบ้าเอเชีย
ครับ อืมครับ
ระหว่างทีมชาติไทยกับออสเตรเลียซีเกมตอนนี้สมาคมบาสบอกขอจองละเพราะว่าทุกคนสะดวก
อ่า ซีเกมปีหน้าไทยเป็นเจ้าภาพสนามศุภชลาศัยก็ฟุตบอลพร้อม
พร้อมกรีฑาพร้อม
แต่แต่ฟุตบอลแข่งที่ไหนยังไม่รู้สรุปหรือยัง
ก็หลายสนามตอนนี้ยังไม่สรุป
<laughs> ถ้าให้ผมสรุปรวมความเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณสนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสนามศุภชลาศัยอาคารนิมิบุตร
นิมิบุตร
ยังพร้อมจัดการแข่งขันระดับนานาชาติได้สบายเลย
ใช่ครับ
เอาว่าในส่วนของฟุตบอลครับท่านถ้าเป็นระดับทีมชาติโอเคมาตรฐานมันอาจจะสูงนิดนึงแต่ตอนนี้ยืนยันแล้วว่าไฟก็ได้แล้วเหลือเพียงห้องพักแค่เล็กน้อย
ครับ ครับ
ทางกรมพละศึกษาก็ยินดี
ครับยินดีครับ
ถ้าสมาคมกีฬาฟุตบอลจะมาจัดการแข่งขันที่นี่แต่อาจจะต้องปรับปรุงนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นฟุตบอลในประเทศอย่างเช่นนัดชิงฟุตบอลถ้วยอันนี้พร้อมได้เลยนะ
ครับ พร้อมได้เลยครับไม่มีปัญหาเพราะว่าสนามศุภเนี่ยยังเป็นสนามที่นักฟุตบอลยังใฝ่ฝันที่อยากจะมาเพราะฉะนั้นเราจึงมีนโยบายของผู้บริหารของกรมรักษาว่าสนามศุภเนี่ยไม่ใช่ใครมีเงินก็มาขอใช้แต่เราบริการเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อประเทศชาติ
ใช่ เอาเป็นว่าสรุปรวมความเนี่ยท่านอธิบดียืนยันว่าฟุตบอลไทยกลับมาจัดการแข่งขันที่นี่ได้เพียงแต่ให้มาทำเป็นเรื่องเป็นราวแค่นั้นเอง
ครับ ครับก็มา
ที่ผ่านมามีไหม
มาคุยกันบ้างแต่ยังไม่ได้ลง detail ปัจจุบันอาจจะเป็นไปได้ว่าสนามของสโมสรต่างๆเนี่ยมีความพร้อมค่อนข้างเยอะ
มันมีเยอะขึ้น ครับ
ในขณะเดียวกันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆที่ต้องการคน สามสี่ หมื่นเนี่ยเขาก็จะมุ่งไปที่ราชมังคลาก่อนของเราเนี่ยปัจจุบันมันอยู่ที่ประมาณ
อืม ครับ
สองหมื่น ไอ้สนาม สองหมื่น เนี่ยปัจจุบันอาจจะหาได้ไม่ยากแต่ว่าข้อดีของที่นี่การเดินทางสะดวก สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเหมือนยกตัวอย่างเมื่อสองปีที่แล้วที่มีคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ที่นี่ช่วงแรกเนี่ยผมโดนดราม่ามากเลยว่าไม่สะดวกสนามร้อนอะไรไม่เหมาะสม
ใช่ครับท่าน ใช่ อ่า อ่า
แต่พอจัดมาพบทุกคน happy
ครับ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างประเทศเพราะว่าทุกคนเดินทางสะดวกรถไฟฟ้ามาปุ๊บพอจบงานแข่งขันทุกคนหายฟึบมันสะดวกอะเข้าถึงง่าย
โอ้โห เออ สนามสนามปัจจุบันที่อยู่กลางเมืองไม่ค่อยมีแล้วครับท่านถูกไหมครับ
ใช่ ครับ
อ้าวเพราะฉะนั้นสรุปรวมความนะครับถ้าถามผมนะถ้าเป็นฟุตบอลภายในประเทศเนี่ยสนามศุภชลาศัยยังคงมีมนต์ขลังสบายเลยสุดท้ายครับท่านครับสนามศุภชลาศัยในอนาคตหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรครับ
ครับ นโยบายของกรมรักษาเรายังคงต้องดูแลอนุรักษ์แล้วก็เมื่อครบร้อยปีเราก็จะต้องขยับจากสนามที่ขึ้นทะเบียนเป็นอาคารอนุรักษ์เป็นโบราณสถาน
ผมถามนอกรอบมาแล้วสนามแห่งนี้รื้อไม่ได้แต่ถ้าจะทำใหม่ก็ต้องทำได้
เสริมเติมเต็ม
เสริมเติมเต็มเอาโอเคโอเค
เสริมเติมเต็มแต่ว่า ตัวโครงสร้างตัวหลักเนี่ย
อืม
ขยับไม่ได้
มันเป็นอาคารอนุรักษ์
มันเป็นอาคารอนุรักษ์ไปแล้วแล้วจะขึ้นเป็นโบราณสถานแล้ว
ครับ นะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีม มากๆเลยนะครับแต่ว่าเรายังไม่จบผมเนี่ยคุยเรื่องสนามไปหมดละเดี๋ยวผมจะขออนุญาตท่านไปเดินดูรอบนอกหน่อยสมาคมกีฬาฟุตบอลก็อยู่ตรงนี้
ครับ อยู่ครับ
สมาคมนักข่าวก็อยู่ตรงนู้น
ถูกต้อง
ร้านอาหารก็ต้องรูบี้
ใช่ <laughs> อ่า
ซื้อรองเท้าซื้ออะไรที่นี่หมดเลย
ต้องอยู่นี่ ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทัวร์กันต่อแต่ว่าตอนนี้ขอบพระคุณท่านมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
เดี๋ยวเราจะไปลุยข้างนอกกันครับไปรำลึกความหลังสนามศุภชลาศัยหน่อยแต่ก่อนไปผมมีมุมหนึ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอตามมา สนามศุภชลาศัยเนี่ยถ้าจำความได้ตอนเป็นเด็กพ่อจะพามานั่งตรงนี้เผอิญพ่อเป็นนักข่าวก็เลยนั่งได้แต่ว่าพอมาทำงานครับที่ตรงนี้ครับใครหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรจริงๆแล้วเมื่อก่อนมันคือที่นั่งของนักข่าว ตรงนี้นะจะรวมยอดขุนพลนักข่าวฟุตบอลไทยสมัยก่อนนะมันยังไม่มีคอมพิวเตอร์ฮะมันก็จะเป็นพิมพ์ดีดนะไอ้ตรงนี้เมื่อก่อนไม่มีมันก็จะเป็นแผ่นกระดานอย่างเงี้ยพวกรุ่นใหญ่พี่อ๋อวังโองพี่จงไทยโพสหรือใครก็ตามเขาก็อยู่คนเนี้ยมันเหมือนว่าความทรงจำแรกพอเราเข้ามาแล้วเรามานั่งตรงเนี้ยเราเข้ามาทำข่าวที่สนามศุภชลาศัยเราก็จะนั่งตรงนี้ตลอดแล้วก็รุ่นพี่ก็จะนั่งกันอยู่เนี้ยดูบอลตรงนี้แล้วเด็กใหม่อย่างผมหน้าที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งไอ้เบิ้ลข้าวเหนียวหมูปิ้งเว้ยเราก็ต้องตุเลงตุเลงตุเลงไปซื้อมาให้ลูกพี่แล้วก็มานั่งกินกันเนี้ยโอ้เมื่อก่อนบรรยากาศมันมันมัน happy มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาเห็นที่ตรงนี้ผมก็จะคิดถึงตลอดว่าเมื่อก่อนเนี่ยนักข่าวฟุตบอลไทยเมื่อก่อนเนี่ย เริ่มที่ตรงนี้แหละแล้วก็ถ้าคนมันเยอะๆอีกหน่อยมันก็ขยับขึ้นไปข้างบนมันก็จะเป็นวิวัฒนาการของมันต่อไปมุมเล็กๆส่วนหนึ่งของสนามศุภชลาศัยครับส่วนข้างนอกยังมีความทรงจำอีกเพียบไป อ่ะคือตรงเนี้ยไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ทำงานผู้สื่อข่าวเมื่อก่อนห้องเนี้ยมันจะเป็นห้องแอร์แต่ตรงนี้มันเข้าไม่ได้ละนักคงนักข่าวมานั่งพิมพ์ข่าวกันช่างภาพก็มาทำรูปกันตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้ายุคก่อนนู้นเลยเนี่ยมันเป็นการส่งแฟกซ์ส่งแฟกซ์ก็ไปส่งที่สมาคมมั่งหรือว่ามันจะมีห้องนู้นให้ส่งแฟกซ์แล้วก็ด้านหลังก็ทำนองนี้แหละห้องพักนักกีฬามันอยู่แถวนี้เนี่ยฮะห้องพักนักกีฬามันก็เก่าไปตามสภาพอะนะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ผิดอะถ้าจะมาแข่งขันมันต้องมีการปรับปรุงใหม่ มาแล้วครับด้านนอกของสนามศุภชลาศัยนะฮะเห็นไหมครับ Hall of Fame ที่ท่านอธิบดีบอกครับเป็นผลงานของนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่เราเป็นเจ้าภาพเห็นไหมบางทีอาจจะเห็นแต่ไม่ลงรายละเอียดแต่ว่าท่านอธิบดีเนี่ยอธิบายเสร็จหมดเลยว่าอะไรเป็นอะไรนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยนอกจากมาสนามศุภชลาศัยแล้วเนี่ยไฮไลท์คือตรงนี้เลยครับมันเป็นจุดที่ทุกคนมาก็ต้องแวะมาครับเมื่อก่อนมันจะเป็นลักษณะเป็นห้องเป็นยุคเก่าอะนะเป็นห้อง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 แล้วก็อุปกรณ์กีฬาเยอะมากทำเสื้อแข่งรองเท้าสตั๊ดเมื่อก่อนมันไม่ได้มีทางทางอินเทอร์เน็ตคนมาซื้อกันหลังสนามศุภเนี่ยมีร้านเยอะมากร้านนกแก้วร้านซัมเหมาร้านอะไรเยอะแยะไปหมดร้านอาหารที่ดังที่สุดที่คนกีฬามาสนามศุภต้องเคยกินคือร้านรูบี้นะครับปัจจุบันเนี้ยพอคืนพื้นที่ไปก็กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วครับความทันสมัยมันเข้ามาก็จะกลายเป็นสเตเดียมวันมี ช็อปของวอลลิกแล้วก็จะมีร้านรวงต่างๆอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดภาพเก่าๆแบบนั้นน่ะมันไม่มีอีกแล้วแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในความทรงจำที่ผมบอกเลยว่าใครมาดูบอลที่สนามศุภชลาศัยเนี่ยมีความทรงจำแน่นอนนะฮะทีเนี้ยเดี๋ยวจะกลับเข้าไปในสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้พามาดูข้างนอกละสิ่งที่เป็นความทรงจำของผมมากที่สุดก็คือสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับเคยอยู่นี่มานานมากเดี๋ยวไปดูกันว่าณปัจจุบันสมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นอะไรไปแล้วไปกัน ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะมีคนมาออกกำลังกายกันเยอะมากที่สนามศุภชลาศัยนะครับถ้าเป็นนักข่าวเมื่อก่อนเนี่ยเฮ้ยวันนี้ไปตามข่าวสมาคมก็จะมาที่สมาคมตกเย็นก็จะมาเล่นลิงเตะตะกร้อกันตรงนี้นะฮะอันนี้พวกรุ่นใหญ่พวกป๋านงสงเกื้อที่อยู่สยามกีฬาตอนนี้อยู่อะไรเงี้ยก็จะเป็นขาประจำกันผมก็เป็นเด็กน้อยก็จะมาวนเวียนอยู่แถวนี้แหละนะครับ
พี่เบิ้ลครับ ที่เขาบอกว่าซื้อเสื้อหลังสนามสูนี่คือเสื้อแท้ใช่ไหมพี่
แท้แน่นอนเพราะว่ามันทำเองยังไงก็แท้ สอง เอ มั่ง สาม เอ มั่งอะไรก็ว่ากันไปอ่ะมันรู้รู้ด้วยนะ <laughs> แล้วก็นี่คือที่ตั้งเก่าของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับเมื่อก่อนคือที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับผมมาทันทำงานยุคของท่านอาจารย์วิจิตรเกตแก้วเป็นนายกสมาคมแล้วก็คุณวรวีมกุดีนะครับเป็นนายกสมาคมซึ่งตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันจะเป็นบล็อกเดียวนะแล้วเขาก็จะขยายไปด้วยนะครับก็จะมีบริษัทไทยลีกอยู่ในนี้ด้วยตอนที่ฟุตบอลมันเริ่มเข้าสู่ความเป็นมืออาชีพอะหลายคนบอกอยู่ใต้ถุนสนามศุภแต่ขอประทานโทษนะใต้ถุนสนามศุภนี่ไปโอลิมปิกสองครั้งเยาวชนโลกสองครั้งแชมป์ซีเกมเยอะแยะมากมายมีเรื่องราวประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายมูลค่าไทยลีกเป็นพันล้านก็อยู่ที่ใต้ถุนสนามศุภชลาศัยนี่แหละครับแต่ว่าปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปละก็ว่ากันไปนะฮะไปย้ายไปที่ภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากก็เป็นวิวัฒนาการของฟุตบอลไทยก็แล้วกันส่วนตรงหัวมุมเนี้ยเมื่อก่อนจะมีร้านข้าวแกงอยู่นานแล้วนะอันนี้คือตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลยอะจะมีร้านข้าวแกงอยู่พวกอดีตนักฟุตบอลทีมชาติคนสมาคมก็จะมานั่งกินกันนะครับแล้วก็เป็นสมาคมแต่ว่าปัจจุบันหายหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็คือสนามศุภชลาศัย สอง อี พี เต็มๆที่เรามาที่นี่นะครับเรามาตามหาคำตอบแล้วว่าฟุตบอลไทยกลับมาได้หรือเปล่าซึ่งท่านอธิบดีก็ยืนยันว่ากลับมาได้นะครับแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องทางเทคนิคที่สมาคมกีฬาฟุตบอลอาจจะต้องทำงานร่วมกับกรมพละศึกษาก็แล้วกันนะครับผมในฐานะแฟนบอลผมก็อยากรู้วันนี้ผมก็มาหาคำตอบแล้วผมก็มารำลึกความหลังทุกอย่างเคลียร์ในในมุมมองของผมนะและทั้งหมดก็คือเรื่องราวของ Bubble Way นะครับเราอยากไปไหนก็ไปสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแต่ละที่แต่ละทางอยากให้เราไปไหนแนะนำติชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยแล้วก็กดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งเอาไว้คุณจะไม่พลาด Bubble Way แน่นอนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าส่วนผู้สนับสนุนรายการทัก inbox ได้เลยครับผม